พี่พีเลเวลเสมอนะ
จัดไปเดี๋ยวผมพีด้วย
เอ้ย
แล้วผมส่งให้เลยไง
อ๋ออ๋ออ๋อพีเพื่อเพิ่มโอกาสในการเจอแล้วก็ส่งให้กันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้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 
เดี๋ยวผมชูลงให้แบบพีขึ้นห้าตั้งแต่สามตั้งแต่สองหนึ่งเลยอ่ะ
บทแปดไม่มันส่งไอ้นี่ไม่ได้ตัวสี่บาทอะ
อ๋อลืมลืมลืมโอ้มีเคาน์เตอร์
แต่เพิ่นนับผมอยากเจอไอ้ไอ้เนี้ยมันดิเอมบาซ่าอะคาเดมี่ได้บัมเบิลใจแอนบัตเติร์ด อุ้ยริวหน้าพี่สองตัววะ อุ้ยพี่มีเลนนี่ เอาแล้วเกมนี้แหละ
ไป
<laughs> โดนกู อุ้ยมีซิงละแล้วผมกด P level
ผมพีด้วยเพื่อเพื่อเจอเพิ่ม
ต้องมาแล้วน้องแต้มโลไม่เอาสแคปปกหนึ่งถ้าซ้ายอะไอเทมอะผมรู้จะเอาอะไรอยากได้อีกพีไปไวมั้งแต่ไม่มีอะ
NaKaMa.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม ที เอฟ ที แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop มีปะเลนา
ไม่เจอ
ไม่เป็นไร สองสาม ยังทัน นี่พี่เล่น for chem-baron เลยนะ พี่แพ้ไปก่อนด้วย
งั้นผมขายดิทิ้งนะผมขายทิ้งทิ้งนะ
ขายซิงทิ้งอ่ะใช่เพราะพี่มีซิงแล้วผมสิบบาทไปเลยปะ เราต้องแพ้ไปก่อนนะครับถ้าเราจะเล่นเชมบาร์ตอนสองสามมันจะได้นับแต้มไอ้นี่ไปเลย เรามีตั้งสองคนคนดูขาดแค่เลนนี่กับชื่ออะไรนะ
สมิธ
เลนนี่กับสมิธมันจะไม่เจมันจะไม่เจอนะ
เรนาต้าเรนาต้าเรนาต้าเรนนิกก็มีแล้ว
เอาเออ เอลต้ากับสมิธไอหน่อย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมโลให้
โลทำไม มีใครอยู่บ้างครับ
ถ้ามาผมร้องอุ้ยแล้วพี่
มี Tower Defense มี เงิน มี Vendor แบบ อันนี้เลเวลเอ๊ะตีไว Portable Force Bumble Weight One Two All เล่นทิทนารีโฮรีหกหรือเจ็ดเวลหกครับ มาหน่อยน้องเร็วๆ
ไม่สู้
โอกาสสุดท้ายของพวกนายเรา chem-baron
ไม่ช่วย
สมิธเลนาสมิธเลนาสมิธเลนา please ไอ้เน็ก
ไม่มา
โอเค จบครับคนดูลาก่อน โกเน็ก
พี่โลเดียวมาเลยเอาไป
โลทำไม เชี่ยแม่งโลเฉย มาดูไอ้เน็กบังคับผมเล่น ผมไม่ได้อยากเล่นแต่เน็กบังคับผมเล่น ผมวัดเหรอผมวัดใจเหรอ
เออผมวัดใจอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
โลเฉย
ขอหน่อยแล้วกัน
เอ้ยมาช่วยทำไมเนี่ย โอเคกูแพ้ละเอ้ยโอเคโอ้ยเลือดน้อยเลือดน้อย
โอ้
เฮ้ยไอเด็ก
ไม่เป็นไรมันมันมันแวนเดอร์แบกมันแวนเดอร์แบก
ของเราสีอะไรอ่ะสีส้มนะแค่ซัวเปียใครอ่ะ
ของผม
ไอเด็ก
โอ้โห
ไอเด็กมันเสียว
โคตรเสียวเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเสียวเลยสัส น้ำตาหัวน้ำตา
ผมหยิบธนูนะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งโนโน่ให้ด้วย
เฮ้ยขอบคุณครับ
อยู่ๆก็เสียวเสียวดีเมื่อกี้สัตว์อุตส่าห์โลทีหนึ่งมา เมื่อกี้อันนี้พี่กด P level เวกนะเวลห้าแล้วมาสองตัวดวงระดับ NaKaMa ไอ้ที่ตัวซ้ำมาครับ
พี่ก็จะเวอร์ไหม
เอาโนโน่ส่งโนโน่ไปแล้ว
ส่งมาเลยก็ได้ที่บูเซอร์
ผมขาดใครเนี่ยอ๋อเลนา
ขึ้นเวล
เลนานี้
ผมต้องหาตัวอะไรพี่
เลนาต้าไง
เชื่อผมไม่อยากขึ้นเวลเดี๋ยวผมชนะ
ยุทธนาคอมอะไรดีสุดไม่รู้ครับถ้าดีสุดผมไม่รู้อะ น่าจะเอเมสซี่มั้ง นี่แล้วโหมดนี้มันเจ็บน้อยไงน้อง อืมอะไรเลย น่ะไหนอะ
ไม่มาเหมือนกัน
คือผมจะโลเลนาต้าก็ต่อเมื่อผมป๊อกเจอซิลโก้นะอันนี้มันไม่ป๊อกเจอก็เลยไม่โล อันนี้เดี๋ยวผมไปซื้อตอนตอนเฟสสู้นะ
ไหนๆมันก็มาละ
ผมไม่อยากลงเลนนี่สองตัวเอ้ยไม่อยากลงเลนนี่สองดาว เอ็กมันอยากเห็นจิมเมอร์เด้
ไม่ไงถ้าผมเสพเองมันจะไม่สนุก
<laughs> ผมตัดตัวละครได้ไปดิเวลห้าตัดได้กี่ตัวเนี่ย ตัดได้สองตัว ไอเน็กไม่ชนะ
ผมเวลสี่
สี่เฉยอุ้ยน้องปิ้งไอ้ปิ้งเล่นยังเนี่ย
เดี๋ยวผมว่าหลังเพื่อนสอบผมว่าจะเล่นอยู่ หลังวันที่หลังวันอาทิตย์ว่าจะเล่นอยู่
ไอ้เหี้ย พี่ไอ้เอาเปล่า
หืม อะไร
สิวโก้
มาได้ไง
เฮ้ยเหี้ยมาได้ไงวะ
ดีดีนะมันส่งสี่บาทไม่ได้
และ
รอบหน้าผมอยากได้เรนาต้าแล้วอะเพราะว่า มันจะได้ไวอะ เรนาต้าได้มุย ไอ้ที่สี่บาทแรกโอ้ยเกม ผมให้โควต้าแค่ทีเดียวปั๊บแถมไปสักที
จริงสี่บาทเลย
โอเคพอแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยผมเพิ่งเห็นแล้วครับผมผมมีเรนาต้า
ที่ส่งมายัง <laughs> ก็ไม่ตัวเชมบาไปอยู่ที่มึงหมดเลยวะ
ยังไม่มาที่ส่งมาน่าจะมารอบนะ ผมก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ย เนี่ยคนเล่นเชมบาตัวเชมบาไม่มา
โหเขามองสองดาว
พี่ผสมไอเทมรอเนี่ยโชจินอาร์คแอง พี่ตั้งเชมบาผิดคนมาครับ <laughs> เมื่อกี้เราโลไปสี่บาทแล้วอะผมขอแค่เรนาต้าแม่งไม่มา เอ่อไอเทมดุกเบอร์ ลูกเต๋า เอ้ยส่งอะไรมาอ๋อ
ส่งผลไง
<laughs> กูรู้เลย
ที่ต้องการ
โอเคเราได้เรนาต้าละลูกลูกเต๋ามีประโยชน์อะไรคนดู
โดมิเนเตอร์
ทอยแล้วได้ไอ้นี่เหรอ อุ้ยเชมบาบวกหนึ่ง
อีซี่เกมเกมจบ
แล้วโลหายนี่เลยปะเน็กว่าไงเฮ้ยผมว่าผมเวลเจ็ดเวลเจ็ดไปเลย
โทรหา ซิลโก้อะ
ใช่
พี่ตัวละครเยอะนะอย่าลืม
เข้าใจเข้าใจ เชี่ยเฮ้ยซิลโก้มาเกมพังนะน้องไอ้ซาร์ ผมลง
ไม่ยืนอุดเหรอ
ลงนี้กัน เชี่ยซิลโก้มาเกมระเบิดนะไอ้เน็ก
ผมมาไง
ไม่ตอนนี้หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับสิบเปอร์เซ็นต์ดิ เอาแล้วคนดูเอาแล้ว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 
โดมิเนเตอร์นูนูโหดไหม ผมไปโนผมมีตาโดมิเนเตอร์
อ๋อก็ได้ปะมันก็ยิ่งแคสยิ่งแรง
อ่าฮะ
อ๋อมีซิลโก้นะ
มีซิลโก้อะ
มันต้องให้กูเล่นไม่ใช่เหรอซิลโก้
ก็ส่งให้พี่เลยแต่ผมหาใหม่ก็ได้ไม่ยาก
ส่งมันไม่ได้แล้วมันสี่หนึ่งมันชาร์ปแล้ว
เนี่ยซิลโก้สองตัวนูนูก็มาอีก
What the fuck มาดูไอ้เน็กมันอะไรอ่ะมันแย่งผมเล่นเหรอ แย่งกูเล่นปะเนี่ย
<laughs>
เฮียอะไรเนี่ย
มันมาได้ไงเอางี้ดีกว่า
ผมโลอีกรอบนึงนะนี่คือ the last round ที่เราจะโล โอ้มันมาเยอะจริงว่ะ สี่บาทอะ
ใช่ซิลโก้มาเยอะจริง
เชื่อมัน last round แล้วว่า โอเคคนดูผมพยายามละ คนเล่นไม่ได้คนได้ไม่เล่น ต้องต้องหยุด roll แล้วนะผมผม roll all in มาสามสองกับสามสามแล้ว นี่แม่งเป็นภาพเดียวแล้วป่ะห้าหกเจ็ดนี่นี่คือภาพเดียวที่เราจะทำเจ็ดร้อยแปดร้อยได้อะหนึ่งเปอร์เซ็นต์กับสิบเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกันอะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้ละหกร้อยเจ็ดร้อยยังไงครับเนี่ยนี่คือภาพเดียวเว้ย มีบวกหนึ่งแค่อันเดียวคุณต้องทำแบบนี้แหละเวลเจ็ดแล้ว all in ไอ้เน็กมึงแพ้ทำไมเนี่ย
ไม่รู้ชนะใครไม่ได้เลย
เจ็บไอ้สัส ซิลโก้
ผมถึงดาวทั้งบอร์ดอะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย Holy shit แต่ไม่มีใครเล่นเชมนะพี่เช็คแล้วมันเล่นรีโลกันหมดอะ
ไอซิลโก้ไม่มี
ตั้งนี้ผมไปได้เท่าไหร่อะผมต้องคำนวณแล้วปะ เราได้ทีละห้าสิบห้าสองรอบหนึ่งร้อยสองรอบหนึ่งร้อยเอาเท่าไหร่เน็ก
ดาบสี่สองค่อยปลดได้อยู่เลือดเหลือต้องสี่สิบเก้าลดทีละไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวผมชนะได้เลยแล้วตอนนี้
ไอ้ที่พี่ไม่มีไม่มีตังค์ซื้อของให้มึงเลยเอานี้ไป
เอาอะไรก็ได้พี่เอามาเถอะ
มีแค่นั้นแหละ ผมว่ารักยืนหน้าตอนแรกเพราะว่าไอ้นั่นแหละเหมือนที่เน็กมันเตือนอะตัวละครพี่เยอะนะพี่ เพราะคนอื่นมันยังเวลห้าเวลหกอยู่เรา ทะลุไปเจ็ดแล้วไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ครับ
แชทพี่พิมพ์ไปเรื่อยจัง
ดูแม่งเฮีย ผมขายอย่างนี้ดีกว่าเอาตังค์สิบบาทดีกว่า เอาตังค์สิบบาทคืนนะจนเกิน อันนี้เราสามร้อยละ สี่ร้อยห้าร้อยได้เน็กแต่ต้องด่านสี่สาม
ได้ ไม่รู้ว่าเขาเปิดเกมหน้าทางกันอะ
ถึงปะมันมันเจ็บน้อยมากเลยอะ
ตัวละคร damage ไม่มีเลย
จริงไหมเราเจอเยอะมากนะสี่บาทที่ผมโลออินแต่ผมไม่เจอซิลโก้แค่นั้นเอง
ทิปโกฟแชมเปี้ยนสีทองคอมโพเนนต์สีทองปะ
ใช่ วัดดวง
โอ้โหจบ
มึงส่งตัวอะไรมาให้กู
<laughs>
มันเมื่อกี้ไม่มีห้าบาทเหรอ
ไม่มีไม่มีที่ด่านสาม
สามร้อยแล้วเน็ก พี่ว่าห้าร้อยไหวเว้ย
พี่ว่าไปผมก็ว่าผมก็ว่าไหว
ฮะเขามาสามดาวด่านสามหกอ๋อมีดุบสองอัน The fuck
อืมเร็วสามดาว
หรือเราจะเล่นแบบคนเมื่อกี้ที่มันเชมเจ็ดได้แล้วมันก็เล่นชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะห้าร้อยจะได้ tier สามหนึ่งชิ้นหกร้อยมันเวอร์ตรงที่ว่าได้ tier สามสองอันหกร้อยไม่เสียวหกร้อยคือการันตีชนะไปเลยห้าร้อยนี่คือยังมีแบบจังหวะเสียวๆอยู่ อันนั้นหล่อนพี่เฮ้ยเดี๋ยวหล่อนเขาก็ทำได้นะเขาผิดอะไรอะ ผิดอะไรที่แม่งไม่มาจริงวะไอ้เหี้ยซิลกลวยหัวโค้เนี่ยสัส กลัวดิมีคนเริ่มมีคนเริ่มบัฟมาดูแล้วเน็ก
ต้องเช็คต้องเช็ค
พี่ชายสั่นนะดิ
มันก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรบอดบอดเพื่อนมันกระจอก <laughs> เฮียไปสองดาวเลยโคตรเศร้าเลยเกมนี้
สรุปแค่เดาได้ไปช่วยยีเน็กในร้านนี้เราแพ้เหมือนเดิม นี่พี่กลับมาสี่สิบบาทเหมือนเดิมแล้วเนี่ย เอ่อส่งซิลโก้มาเลยได้ปะ
เอาไปเอาไปเอาไป
ไม่มีทางเลือกแล้วว่านอกจากกูต้องเล่นแบบนี้ จะได้ไวขึ้นอีกหน่อยนึง จากห้าสิบห้าเป็นเจ็ดสิบเลยนะเว้ย ผมได้ซิลโก้แล้วครับคนดู
พี่มีทวิตไหม
ไม่มีจริงๆมีแต่ใครทิ้งไปแล้ว ไอเทมซิลโก้ผมจะมีแค่สองชิ้นนะผมรอไอเทมซิลโก้อะ มีอะไรถึกๆอีกอะอันนี้มี red buff นะตัดฮิวใส่ไว้ก่อน
ฮอกมอสามดาว
ถึกๆเหรอทำไมมันมีแต่วอร์ม็อกวอร์ม็อกวอร์ม็อกวะ คือกูต้องใส่สองวอร์ม็อกแล้วไอ้เหี้ยได้ทั้งด้านข้างเนี่ยเย็ดแม่
เจอทวิตเจอคอกมอสามดาว
เจาะเวก็ได้อะ
เจอน้ำลาย
สี่ร้อยสามสิบ นี่ไงอุ้ย ก็สี่สองพอดีตามที่เน็กบอก ถ้าเน็กไม่ส่งซิลโก้มาไม่ไม่ได้นะ artifact เหรอจริงๆ artifact ก็ได้นะ ใช่มันจะห้าร้อยพอดีเป๊ะครับ artifact ก็ได้ครับ อุ้ยไอ้แค่สี่ร้อยได้อลิสสองอะ ไม่เอา โลภ
โอ้สุด
โลภสุด อ่าถ้า artifact มาอะไรที่ผมไม่ใช้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า artifact มาผมต้องใส่ item นี่หว่า ไม่งั้นมันหายไป แปะไปที่ edit ก่อนก็ได้อ่ะผมจะใช้แค่นี้ งั้นที่เหลือผสมทิ้งให้หมดเลย เพราะถ้าเราวางไว้ด้านข้างมันจะมันจะหมุนนะ Sevika ตีไกลมันมาหรือยัง Sevika เออเราเล่น Sevika ตีไกลได้นะเอาแล้วถ้าพี่เผลอวาง item shimmer ไว้ด้านข้างมันจะกลายเป็น artifact ป่ะ
ไม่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 
ห้าร้อยแล้วเน็ก ห้าร้อยกลับมาอีกแล้วอู้
หยิบตังมาโลอย่างเดียวเลยผมไม่เก็กลัวแพ้ชิบหาย
<laughs> ไหน เอาเป็นโลเหรออ๋อ ทวิตไม่สองกันนะหมดแล้วนะ
ไม่สอง เออ
What the fuck ไม่เอ้ยแต่มีตีทิ้งนี่หว่า ไม่ไม่ได้ได้ perfect เป็นแท้งอ่ะ
perfect perfect ก็เก่งนะ
แต่ได้ซิลโก้สองดาวมาเลยเฮีย
โอ้ยทวิตสอง
ดิฟตรงนี้แหละ นี้ นี้ผมมีตีทิ้งนะผมจะตี ตีอันนี้จะตีอันนี้ทิ้ง กูก็ไม่ได้ของซิลโก้เหมือนเดิม
ใส่สมีธไปก่อน
แทง ลาปิดไฟ เลไฟแกปโอเค
ทวิตสองดาวแล้ว
Perfect Tank อันนี้ทำอะไรได้บ้างครับ เมื่อเลือดต่ำกว่าห้าสิบจะได้รับโล่หกสิบ ชิไม่มี Sevika วะ
พี่ซิลโก้ผมหยิบได้ผมหยิบได้โก้ผมจะสองดาวมันจะได้หกตัว
ซิลโก้พี่ห้าตัว
ผมบอกผมหยิบได้ ผมมีสองตัวไงถ้าผมหยิบผมก็หกผมก็ผมก็สองดาวเลยไง
อ๋อ อันนี้มันบอกว่า Perfect คือจะได้รับโล่แล้วปล่อยหลอดเคมีใส่ศัตรูใกล้เคียงสามตัวสร้างความเสียหายเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก max เลือดไอ้เหี้ยเลือดเก้าเก้าเก้าเลยเหรอกูเพิ่งเห็น
ไหนอะ
เลือดเก้าเก้าเก้าก่อสี่สิบห้าต้านทานเวทสี่สิบห้าพ่อมึงอะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใส่ชิ้นเดียวก็ได้มั้งไม่ต้องมีของแท้งก็แหละ
What the fuck เหี้ยอะไรครับเนี่ย
Every web a master.
เลือดเก้าเก้าเก้านี่คือเชี่ยอะไรครับเนี่ย ผมอยากขึ้นเลเวลว่ะ เพราะบอร์ดผมผมตัวนี้บอร์ดผมมันตันอะ ตายกี่โมง เลือดเท่าไหร่วะเนี่ยขอดูเลือดดิห้าพันสองร้อยสี่สิบ
ด้วย
เลนนี่แบก เลนนี่เราแบกอยู่ เฮียสมิธตึงจัดเอ้ยทำไมมึงมาช่วยกูวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตึงจัดอะของของสามชิ้นนั่นนะเน็ก
ลูกก็ไม่สา
แต่ดาวเดียวนะ
ที่รอ
รอ Sevika มาโหดเลยอันนั้นนะ
รอ Sevika มาเกมจบอ่ะ
เอ้ยผมอยากได้เลือดอะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นไม่เอา เมื่อถูกสังหารไม่เอา ได้รับเกราะต้านทานเวทหกสิบหน่วยอีกทั้งเมื่อได้รับความเสียหายจะสร้างความเสียหายเวทอันนี้ได้นะ ก็เราออินเลนนี่ไปเลย <laughs>
ผมหยิบนูรูยืนดิ้งมา
กูได้อะไรเนี่ยเผาหรือคอสัตว์ กูต้องใส่ใครวะเนี่ยเหี้ย
ใส่เออร์กอตเอาไปตาย
แต่พี่มีลาปิดนะเว้ยเราไม่ลาปิด Sevika เหรอเน็ก
พี่ก็ใส่วอตาลิกเซเบอร์เอ้ยเดี๋ยวนะใช่ไหม
ไม่ไปถึง Sevika อยากใส่อะไรกูอยากใส่ลาปิด Sevika มากกว่าอีก
ก็ใส่ลาปิสแล้วก็ใส่ของชิมเมอร์สองอันเนี้ย
อ๋ออ๋อเออใช่ใช่ เลือดต่ำกว่าห้าสิบจะได้โล่หกสิบ จากเลือดนะฮะ และจะได้รับโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดทุกๆสี่วิก็คือมันแทบจะไม่ตายเลยสำหรับไอเนี่ย perfect เชมแทงอะไรเนี่ยผมใช้คำว่าแทบจะไม่ตายอ่ะ ก็คือมันจะมีโล่มาบล็อกเรื่อยๆแล้วพอมีโล่มาบล็อก ก็จะปล่อยหลอดเคมีใส่ศัตรูสามตัวจาก max เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่ง ยืนยื้อไปเรื่อยๆอ่ะ ไป พี่พี่แรงมากเลยวะ <laughs> มาแล้ว
ผมตีแวนเดอร์ไม่ตาย
เรา comeback แล้วเว้ยเรา comeback แล้วเว้ย ดู ดูของซิลโก้ด้วยเท่ปะ
เลดไฟแก๊ป
เอ๋ เท่จัด
ไม่มีของชิมเมอร์สักอย่าง
<laughs> ถ้าจิมเมอร์อยู่ fighter หมดเลยวะ เลือดพี่ลดกี่โมงไม่รู้แม่งเลยนะ ชีวิตสองดาวอย่างเนี้ยโอ้ยสบายแล้วปะ
สองดาวแล้ว
นั่นไปบูสเตอร์ไม่หกอ่ะ
ไม่เจอตัวอื่นเลย
เฮ้ยผมต้องรีบผสม โอเค ได้กระจกแยกล่าง ก็ จริงๆผมอยากแยกล่างเอลิสมากเลย ขึ้นเวลนะครับอยากเติมตัวละคร อู้มาแล้วว่ะเน็ก
อะไร
อืม Sevika
ไป ถอดของสมิชตึง
ลาปิดแล้วก็อันนี้สองอัน เยี่ยสิเบกาตีไกลมาแล้ววู้บนไฟ <laughs> เอาแล้วเด็กความสนุกมาละ
ๆอย่า
<laughs> ความสนุกมาแล้วครับน้องๆความสนุกมาแล้ว โดนกู
ตังขึ้นไม่หมดแล้ว มีที่ส่งนะ
เอ่อตัวพี่ส่งอะไรไม่ได้นอกจากห้าบาทตัวละครห้าบาทกับตังเจ็ดบาทให้เน็กอะกูส่งได้แค่นั้นตังกูไม่มี
ตัวห้าบาท
อยากได้ตัวอะไรห้าบาท
โคตรหมด เคสลีนนี่แหละ
เฮ้ย ไอ้นี่ได้นะชื่ออะไรนะ
<laughs> ฮะ
ไอ เอาไปคู่กับทวิตไง
ก็เคสไงก็ถูกแล้ว
ใช่ไง
ก็ได้เคสลีนมาไง
พี่ทำอะไรเนี่ย
ชนะแล้วพี่ก็ขึ้นเวลขึ้นสิบไปหาตัวห้าบาทสามดาวจบ
ตัวหกบาทตัวหกบาท
ตัวหกบาทสามดาวเออผมเนี่ย เริ่มระแวงอยู่ชนะเปล่าวะ
ดู Sevika กูโคตรเท่
เวลแปดเจสองดาวขอบคุณครับ
ต่อย ต่อย วุ่นเฮ้ยเชี่ยมัน มันไม่พ่นไฟอ่ะมันกระโดดไปต่อยอ่ะโคตรโง่เลย
เจอเวลแปดเจสองดาวอ่ะ ไม่ทันไม่ไหว ยื้อไม่ได้
ไอเน็ก มาดูเน็กกากบาทชิบหายแล้ว อย่าเราไปช่วยช้าเกินอ่ะ
เวลแปดเจสมันสองดาวพี่
พี่มีเคสตัวหนึ่งอ่ะทำเคสสองดาวป่ะ อ๋อกำลังขึ้นเก้าอยู่
พี่เอาแท็กไหม
ไม่มึงจะไม่มีตังค์นะอย่างอื่นมีอะไรมีอย่างอื่นไหม
ผมมีหกมีไอเทมสมบูรณ์สองชิ้นรีฟอร์สแท็กแล้วก็ไอเทมโบราณ
อะไรถูกสุดโบราณปะ
โบราณถูกสุด
เอาโบราณมาก็ได้แท็กมันแพงพี่เอาแท็กไปทำอะไรอะพี่ไม่มีตัวละครให้ลงอะ แล้วกูได้เดี๋ยวก่อนนะใส่สองอันได้ปะ
หมายถึงอะไร
สมิธทุบหัวยู่อ่ะกูบอกเลย หัวยู่อ่ะครับต่อให้สมิธผมแค่สองดาวอ่ะ แต่ผมว่าสมิธทุบหัวยู่นะ เอ ดี เป็นล้าน เอ ดี ผมสามร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ ถ้าฆ่าได้ก็ทะลุไปข้างหลังอีกอะ เฮียแรงจัด ตีเข้าไปเนี่ยโอ้โหตี เมื่อกี้แม่งตีโอ้ยโอ้ยดูสมิธดูสมิธดูสมิธ โอ้โห โอ้โห เฮียแรงมากเด็ก
สมิธหรือตัวอะไร
สมิธอะดิ
Sevika น้องเลือด
ตีสองทีตายสองทีตายอ่ะ นี่โคตรแรงเลยสัตว์ Enforcer ผมหยิบอะไรนะ
ผมเป็นฟอร์ดได้
มีตาบุ้ยเลยเนี่ย
เฮ้ยผมมีฟอร์ดนี่หว่า
ผมไม่มีอะไรให้หยิบเนาะเอาตา
ผมลืมผมเห็นว่ามีตาบุ้ย
แพงสุดไอ้ที่ตัวนู้นแม่งเหลือแต่ตาสัญลักษณ์ไอ้สัตว์ สมิธพี่แรงแบบ แรงเหี้ย ก็คือถ้าฆ่าตัวแรกตายแล้วตัวไหนที่มีมีเทมก็คือโดนพี่วันช็อตหมดเลย ไอ้ทูนั้นไม่น่ามีประโยชน์อะไรไอ้นี่ลงเพื่อเอาพิทไฟเตอร์นะ ปัญหาคือเราจะตายถ้าเราไปช่วยเน็กไม่ทัน โอ้โหบอร์ดนี้ไม่มีตัวละครมีไอเทมเลยนะสมิธกูกระโดดเก็บทั้งบอร์ดเลยนะเนี่ย ปรับเอาไอ้เหี้ยโอ้โหตี
ตีกว่าจะตี
นี่อ่ะนี่นี่ดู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  ไม่มีไอเทมโดนกูโดดเก็บทั้งบอร์ดอ่ะ
เฮ้ยนี่มีเมล
ตายไปซะ มาแล้ว เน็กต้องพยายามเอาโอเคกำลังจะบอกเน็กต้องพยายาม bruiser หกเว้ยเพื่อเพื่อยื้อให้พี่ไปช่วยแค่นั้นแหละ
โอ้ยผมโดมิเนเตอร์สี่แล้ว
นั่นแหละแค่นั้นแหละยื้อให้พี่ไปช่วยอะ
เฮ้ย
รู้สิบเป็นไงน้องเมื่อไหร่ถึงไงเน็กรู้สิบอะ
ผมก็อยากเวลสิบเหมือนกัน แต่ตังค์มีอยู่หกบาท
ไอ้บอร์ดเนี่ยผมสู้ยากคอกเมาเนี่ย item มันเยอะสมิธมันจะไม่โดดใส่ เพราะสมิธมันจะโดดใส่ตัวที่ item น้อยที่สุดก่อน
โมเดลไคเซอร์สามและพีไฟเฮ้ยสามสไนสามสไนเปอร์
เห็นผ้าคลุมแยกล่าง นี่อะมุนโดไปดิ มุนโดพี่มีกระจกแยกล่างแล้วก็ผ้าคลุมแยกล่าง
เขาแยกล่างอีกในแยกล่างอีกที
<laughs> มาแล้วมุนโดสามตัวสมิธไหนแล้ววะอีสมิธตายไปแล้ว อูนยืนพ่นไฟ
เชี่ยผมสู้แวนเดอร์ไม่ได้ลุงแวนเดอร์
เฮ้ย Sevika ปั่นสล็อตให้ว่ะผมครับ อ๋อนี่ไงเจสองดาวอะ
เฮ้ยชนะอยู่ เนี่ยผมชนะได้ไงวะ
โดนกูพ่นไฟใส่ ยี่สิบเก้าต้องสุ่มพ่นไฟ damage แรงมากเลย
สี่เดียว
ตายไปหนึ่งแล้วปะ เหลืออีกคนนึงอะที่ต้องตายอะใครครับ
เราดิแหละ
ไอเด็ก เน็กพี่เก็บแต้มจนสองร้อยกว่าแล้วอะ เก็บอีก
พี่เพิ่มเลือดเหรอ่ะ
เพิ่มเรื่องอะไรมันเพิ่มไม่ได้
เพิ่มเลือดเรื่อยๆ ก็เพิ่มเลือดจาก chem-baron ไงก็ได้เลือดอ่ะ
อ๋อทุกครั้งที่ข้ามใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมเคยเก็บไปถึงพันหกอ่ะ
เลือดพี่หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบละ พี่เป็นมอดด็อกนี่ใช่รอบนี้ผมมอดด็อกเลย มัน buff มาเราก็เล่นแบบมอดด็อกเลยครับ บายบาย เดี๋ยวนะอันนี้รีบเลือกให้มันสุ่ม
ต้องดักตัวอะไรไหม
ไม่รู้อะซิลโก้พี่มีห้าเหมือนเดิมไม่เพิ่มไม่เพิ่มขึ้นเลย กูได้กระจกอีกแล้วไอ้เหี้ยกระจกใส่ซ้ำได้ปะเนี่ย ไม่ได้อีกกูจะมีกระจกไปทำอะไรเยอะแยะวะ ไอ้เหี้ย
ผมมี Sevika
ตัวเดียวนะพี่กำลังพยายามขึ้นสิบอยู่อะ ผมต้องแยกร่างไข่ตอนเนี้ยตัวละครหน้ากูเต็มแน่นเอียดไปหมด
มีมอเตอร์ไซค์สักตัวไหม
ไอ้เหี้ย
มีมอเตอร์ไซค์สักตัวไหม
ผมแยกซิงค์วะ
เจอ
แยกร่างบนโดอีกมันใส่ได้ตัวเดียวครับอันเนี้ย อันเนี้ย
พี่รีบมาช่วยผมนะตาเนี่ยผมน่าจะแพ้ว่ะ
เจอบอลเลย
ฮอกมาเอา
อ๋อ ก็มองพี่สู้ได้แต่ว่าช้า เป็นไงมั่ง
สบายจัด
พี่พ่นอ้าวไอ้พี่พี่แม่งพ่นไฟละ มันพ่นไฟโดนข้างหลังด้วยอ่ะเน็ก Sevika เอาไหนไม่เห็นไปให้ไปช่วยเลยอ๋อชนะไอ้มันพ่นไฟโดนข้างหลังด้วยอ่ะ <laughs> ไอ้คลิปนี้มีแต่คอน
ผมเอาดาวี่ไปยืนหน้าละ
คลิปนี้มีแต่คอนเทนต์ว่ะเน็ก
ลุย
damage เยอะสุดอ่ะ
Sevika นะ
ใช่ คืออุ้ยได้แต้มละขอให้มัน
ของจริงว่ะ
random ได้ ได้พ่นไฟอ่ะ damage แม่งทะลุเลยเว้ย
ผม Sevika สองดาวนะ
ฮะ What the fuck
มีวิกเตอร์ด้วย
เอ่องั้นงั้นงั้นส่ง Sevika มาเลย อยากเล่นสองดาวอ่ะ โดนกู
Sevika พ่นไฟ
โดน Sevika พ่นไฟสัตว์ ไอ้เด็กมาดูเด็กมาดูแต่มันต้อง random ให้ได้พ่นไฟเท่านั้นอะถึงจะเก่งอะ ขอ random แรกพ่นไฟเลย ฮะ ฮะ
เฮ้ยไฟไฟไฟ <laughs> เผา
มาต่อเอาอีกเอาอีกเอาอีกพ่นไฟ มาแล้วโอ้โ
โอ้โหอะไรยะ
ห
ระยะมันไกลจังอะ
ไอ้เหี้ย เวลสิบก่อน โอเคพี่เวลสิบแล้ว อยากได้หกบาทมาเล่นนะ
ผมมีเคสตัวหนึ่ง
มีโอ้ยน้องกำลังมันเลย มันไม่ไหวคู่หูใช่บอลลอนเราอะเด็ก
ยา chem-baron เมนผมโลให้ทั้งสองรอบ
เหี้ยกำลังมันเลย โอ้โห นี่มันโกงจัดแต่ Sevika พ่นไฟ ได้คลิปได้คลิป ก็คือก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะสำหรับไอเทม ไอเทม chem-baron baron ห้าร้อยเนาะอันนี้ผมได้เป็นไอเทมที่สามแล้วนะตามตามที่ผมสัญญากับคนดูนะว่าถ้าผมได้ไอเทม chem-baron ซ้ำผมจะตีทิ้งอย่างเมื่อกี้ tier สามมันไม่ซ้ำครับคือถ้าผมได้ของซิลโก้ที่เป็น stun หรือว่าซิลโก้ที่เป็น ฆ่าศัตรูแล้วได้ไปเป็นพวกอ่ะผมจะตีทิ้งถ้าผมมีตีทิ้งแต่รอบเมื่อกี้เราไม่ได้เราได้มาเป็นไอเทมแทงแทนเป็นของเลนนี่อ่าคือ stat เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอฟเฟกเอฟเฟกของเลนนี่อันเนี้ยมันไม่ได้ดู overpower แต่ว่ามัน over <laughs> เข้าใจความหมายปะคืออย่างของซิลโก้อะเวลา stun เราก็จะเห็นคลื่น stun ออกไปอย่างฆ่าได้เราก็จะเห็นว่าศัตรูมันเป็นเพื่อนเราอ่ะเราเห็นเราเห็นคือเราเห็นด้วยตาเนื้อชัดเจนแต่เลนนี่อ่ะเราเห็นไม่ชัดเจนแต่ว่า stat มัน over เว้ยเออ stat มันเก่งมากได้เลือดเก้าเก้าเก้าได้เกราะได้ต้านทานเวทแล้วก็เลือดต่ำมีโล่มาบล็อกหลังจากมีโล่มาบล็อกก็ทำสร้างความเสียหายใกล้ๆอีกอะไรเงี้ยเออ ซึ่ง stat มันมันดี stat มันดีมากแต่แค่ว่าเวลาเรามองมันเราจะไม่รู้สึกว่าแบบเอ้ยพี่มันเก่งเหรอมันอะไรเงี้ยเออแต่แต่คือมันเก่ง ส่วนที่เหลือก็ผมหยิบ artifact มาแล้วก็ยัดเปลี่ยนของเละเทะหมดเลย ก็ซีวิกก็ไปจบที่ Sevika Rapid Fire รอบนี้คอนเทนต์เยอะจัดนะมีอะไรนะ Sevika พ่นไฟมีสมียี่สมีแม่งโดดเป็นกบไปสัตว์มีช่วงหนึ่งอะที่ตลกจัด ฆ่าตัวแรกได้แม่งโดดปัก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 เฮียชิ่งเป็น pinball เลยสัตว์โหดชิบหาย มานี้